รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
อมรินทร์ทีวี
เนี่ยรอยของช้าง
โอ้โหคุณผู้ชม เออ
ถ้าเราฟุกจริงๆวันนี้อาจจะเจอร่องรอยของเสือก็ได้ เจอรอยเสือแล้วครับ
ประมาณกี่วันแล้ว
นี่เมื่อคืนนี้ครับ
นี่เหตุการณ์เมื่อคืนเลย
ถ้าเราทำในจุดนี้เราก็มีความคือว่าห่วงใยมันที่เราดูแลชีวิตเขาความผูกพันมันมันมีมากแล้วอะ
การที่ธรรมชาติป่ายังคงอยู่เนี่ยก็จะทำให้เราแน่ใจว่าเรายังมีน้ำเพียงพอการอนุรักษ์ป่าไว้เนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญมาก
โอ้โหคุณผู้ชมครับอารุณสวัสดิ์กับบรรยากาศยามเช้าต้องบอกเลยว่าอากาศดีมากๆเลยทีเดียวในบริเวณพื้นที่ตรงนี้กับเรื่องราวของบ้านหลังใหญ่หลังนี้บ้านที่มีชื่อว่าอุทยานแห่งชาติแม่วงและจุดที่เรายืนอยู่ตรงนี้นี่คือหน่วยพิทักษ์แม่เรวาครับตามที่ผมได้สัญญาเอาไว้ว่าวันนี้เราจะพูดคุยกับคนเฝ้าบ้านเพื่อจะให้พาพวกเราไปเยี่ยมชมความอุดมสมบูรณ์ของบ้านหลังนี้ <laughs> ตื่นมาแต่เช้านี่ประชุมงานกันอยู่ไปคุณผู้ชมไปพูดคุยกับพวกเขาดีกว่า
เนี่ยสมมติถ้าเรามาถึงบริเวณจุดที่เราจะมาเนี่ย
นี่กำลังคุยกันอยู่เลยสวัสดีครับพี่ๆครับ
ก็จะมาไกลไหม ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่ๆกำลังทำอะไรกันอยู่ครับเนี่ย
ตอนนี้ผมกำลังจะวางแผนในการเดินในครั้งนี้นะครับ
อ๋อวันนี้คือพี่ๆจะเดินลาดตระเวน
ครับผม
ด้วยงานที่พวกพี่ๆทำกันก่อนนะกับพื้นที่โดยรอบตรงนี้งานของพวกพี่ๆคืออะไร
คือการเดินลาดตระเวนการป้องกันรักษาป่าและก็รักษาสัตว์ป่าที่อยู่ในพื้นที่รับผิดชอบ
อุทยานแห่งชาติแม่วงเนี่ยใหญ่มาก
ครับผม
พื้นที่ประมาณเท่าไหร่พี่
พื้นที่ทั้งหมดก็ประมาณ ห้าแสนแปดหมื่น กว่าไร่ครับ
ครอบคลุมพื้นที่ก็คือจังหวัดนครสวรรค์
กับกำแพงเพชร
กำแพงเพชรแต่ด้วยความใหญ่ของพื้นที่ก็เลยแบ่งเป็นหน่วยๆซึ่งหน่วยของเราตรงเนี้ย
ครับ
เราก็จะมีพื้นที่รับผิดชอบของเรา
รับผิดชอบอยู่
อยู่ประมาณ แปดหมื่นกว่าไร่
แปดหมื่นกว่าไร่ครับ
ป่าที่มีความหลากหลายอยู่ในพื้นที่บริเวณนี้ก่อให้เกิดสิงสาราสัตว์มากมายถ้าพูดถึงตรงนี้แหละพี่ที่นี่เขามีบิ๊กไฟว์ไหม
มีครับที่นี่บิ๊กไฟมีครับยกตัวอย่างอย่างเช่นใหญ่ๆก็คือช้าง
มีนะ ช้าง
กระทิงครับ
กระทิง
วัวแดงครับ
วัวแดง
ครับเสือ
เสืออะไรพี่
เสือโคร่งครับ
เสือโคร่ง
เสือดำก็มีอยู่ครับ
เสือโคร่งนี่เรามีการทำวิจัยไหมว่าเรามีอยู่ประมาณเท่าไหร่
ตอนนี้โครงการของ ดับเบิลยู เอฟ ได้เก็บข้อมูลตรงนี้ไว้ก็สิบแปด สิบเก้านี่แหละครับ
ไม่น้อยนะคุณผู้ชมครับต้องพูดถึงมันว่าเสือโคร่งหนึ่งตัวเนี่ยเขามีอาณาเขตของเขาหนึ่งตัวเนี่ยเขาอยู่ในพื้นที่ประมาณ ห้าร้อยไร่
ห้าร้อยกว่าไร่ครับ
เพราะนั้นพื้นที่ป่าผืนนี้ยังมีความสมบูรณ์มากๆ ทำให้เสือโคร่งขยายเพิ่มปริมาณขึ้นเรื่อยๆเพราะฉะนั้นวันนี้ไหนๆพี่ๆจะไปลาดตระเวนกันแล้ว
ครับ ครับ
ขออนุญาตติดสอยห้อยตามไปด้วยคน
ได้เลยครับ
จุดที่เราจะไปตรงนี้มันคืออะไรครับพี่
หน่วยจัดการต้นน้ำครับที่เราจะผ่านเข้าไปเข้าไปจากนี่ก็ประมาณสักหกโล
ลักษณะป่าแบบเนี้ยพวกสัตว์ป่าที่เขาอาศัยอยู่ในป่าแบบนี้มันคือสัตว์ประเภทไหน
ก็จะมีพวกทั่วไปอย่างพื้นดินก็จะเป็นพวกสัตว์เล็กๆก็พวกตุ่นพวกอ้นอะไรพวกนี้ก็จะมีอยู่อย่างสูงขึ้นมาก็จะเป็นพวกกวางพวกเก้งหมูแล้วอย่างพวกที่สัตว์พวกผู้นักล่าบางทีถ้ามาตามเหยื่อเขาได้อย่างพวกเสือโคร่งอะไรพวกนี้เขาก็จะตามมาถึงที่นี่
อ่า อ่าอ่า จาก พื้นที่หน่วยต้นน้ำ
ครับผม
เราเดินทางต่อเข้าไปอีก
ครับ
ระยะทางอีกประมาณเท่าไหร่ครับพี่สามกิโลแต่เส้นทางคุณผู้ชมอย่างที่เห็นครับว่าโอ้โห
ประมาณสามกิโล ก็ ก็จะลำบากไปเรื่อยๆ
เฮ้ย เออ นี่ไงพี่
อันนี้รอยกีบของกวางอันนี้คือสัตว์ห่วงโซ่อาหารของพวกเสือ
พอเราเห็นมีกวางมีอะไรแบบนี้นักล่าอย่างเสืออะไรเงี้ย
ครับ เขาก็จะ
เขามาหา
อ่าเขามาหาตรงแหล่งอาหารเขา
อ่า
ถ้าเราฟุกจริงๆวันนี้อาจจะเจอร่องรอยของเสือก็ได้วันนี้นะครับ
อ่า
ถนนนี่ที่สร้างมาเนี่ยมันก็จะเป็นแนวกันไฟไปในตัวเสร็จแล้วก็เป็นแนวเข้ามาตรวจ
เดี๋ยวเข้าไปข้างใน อ่า
ไปในตัวเหมือนกันถ้าเกิดหน้าไฟเราก็ใช้เส้นทางเส้นนี้เป็นแนวกันไฟได้
อ่า อ่า โอ้โหคุณผู้ชมนี่ครับ
เนี่ยรอยของช้าง
นี่ครับ
เนี่ยเขาก็จะเดินออกมาทางนี้
อ๋อนี่คือช้างเขา
ครับ
รอยเท้าเขานี่ มีตัวเล็กด้วยแสดงว่ามากันหลายตัวมือผมนะมีตัวเล็ก นี่ตัวใหญ่ โอ้โห นี่คุณผู้ชมไม่ได้เล่นนะคือเนียนเลย
เปลือก เปลือกไม้ก็ จะร่อน
เนียนเลย เรียบเลย
ดูลักษณะของนี่น่าจะเป็นงาผมว่านะ
อ่ะ งาอ๋อนี่งาเขา
เขาขนงา เจอรอยเสือแล้วครับ นี่คือร่องรอยของเสือครับ
สิ่งที่เราเจออยู่ตอนนี้นี่คือระหว่างที่เรากำลังดูร่องรอยช้างอยู่พี่ๆก็มาบอกว่าตรงนี้มีร่องรอยเสือด้วย
ก้าวทางไหนวะ อุ้งเท่าไหร่
อุ้งเจ็ดครับ มันจะแปลความหมายได้ว่า
เป็นตัวผู้ตัวเมีย
ตัวเมีย
อ่า
อ๋อนี่เป็นเสือตัวเมีย
ใช่ ไม่ไม่เสือดาวก็เสือตัวเมียเสือโคร่งเนี่ยครับ
เสืออะไร งาชุด
ถ้าตัวผู้จะแปดกว่าขึ้น
กุ้ง ฮะ
ถ้าตัวเมียนี่จะหกถึงเจ็ด
หกถึงเจ็ดหรืออาจจะเป็นเสือดำหรือเสือดาวก็ได้ เดี๋ยวหนูมัดอีกแล้ว <laughs> ทำไมมันสมบูรณ์ขนาดนี้เดินไปไม่กี่ก้าวมาเจออีกแล้วอ่ะคุณผู้ชมมาดูใกล้ๆจะได้เห็นเห็นรู้สึกไหม
ดูลักษณะ
คล้ายๆเท้าคนไหมคู่นี้คือหมี
คล้ายๆเหมือนน่าจะเป็นหมีอะดูแล้ว
และนี่คือเสือโคร่งอยู่ไหนพี่
นี่ครับ
อ่ะ
รอยตรงนู้นก็เสือโคร่งครับ
นี่คือวัดจากอู้
มันเป็นรอยเดียวกัน
อ่าอุ้ยอันนี้ใหญ่นี่
อันนี้ถึงเก้าเลยครับ
อาจจะเป็นว่าคือไอ้ตัวเมื่อกี้ ตัวเดียวกันแต่
อุ้งไม่เหยียบไม่เต็ม
แต่ว่าเขาเหยียบไม่เต็ม
ครับ
ตัวเขาน่าจะ ประมาณ
ความสูงก็ประมาณนี้ครับเอว
เอวสูงประมาณเอว
ครับ
ยาวอ่ะประมาณป่ะ
ยาวก็ประมาณสี่สองเมตร
สองเมตรโอ้โหใหญ่เลยนะประมาณกี่วันแล้ว
นี่เมื่อคืนนี้ครับ
ไม่นานหรอกครับ
นี่เหตุการณ์เมื่อคืนเลย
ครับ
แสดงว่าเมื่อคืนเขาเดินตรงนี้ น่าจะไปไหนต่อ
มันก็น่าจะไป ข้ามตามทางไปโป่งไปอะไรพวกนี้ อันนี้ใกล้เริ่มเริ่มจะใกล้โป่งแล้วครับ
อ๋อคือจุดที่เรากำลังจะไปเนี่ยมันเป็นโป่ง
ครับ
เพราะฉะนั้นเขาก็น่าจะเดินไปหาอาหารเขาน่าจะมีพวกเก้งกวางอะไรต่างๆกันานะอยู่บริเวณโป่งเขาก็จะเดินไปกินแล้ว
สนับสนุนโดยสมุดโคจรทราเวล
ขอต้อนรับกลับเข้าสู่เรื่องบ้านๆกับบ้านหลังใหญ่ที่มีชื่อว่าอุทยานแห่งชาติแม่วงครับซึ่งตอนนี้เราได้สำรวจร่องรอยของสัตว์ป่าที่อาศัยอยู่ในบ้านหลังนี้กันมาสักระยะหนึ่งแล้วครับทางพี่ๆเจ้าหน้าที่จึงแนะนำกับพวกเราว่าให้แวะเติมพลังกันซะก่อนก่อนที่จะพาคุณผู้ชมออกเดินทางกันต่อครับคุณผู้ชมครับมาถึงตรงนี้แล้วเป็นจุดที่กำลังประกอบอาหารกันอยู่เลยซึ่งตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงนิดๆครับกำลังจะบ่ายโมงแล้วอยู่ง่ายกินง่ายอ่ะคุณผู้ชมอาหารวันนี้มีอะไรบ้างครับพี่
วันนี้นะครับเมนูก็มีไข่เจียว
ครับ ไข่เจียว
แล้วก็กุนเชียง
กุนเชียงทอดเวลาพวกพี่ๆออกลาดตระเวนพี่ๆจะต้องแบกแบบนี้กันไปตลอดไหม
ครับ ครับมีข้าวมีสัมภาระก็มีพวกเครื่องนอนมีเสบียงโดยรวมๆแล้วจะเดินประมาณสี่คืนห้าวันเสบียงก็ต้องพร้อมต้องพอเลย
ต้องพอเลยห้าวันไม่งั้นหิวแน่
ครับ ไม่งั้น จะไปอดกลางป่า
อดกลางป่า ได้แล้วครับคุณผู้ชมครับเมนูมื้อกลางวันของพวกเรากับข้าวง่ายๆแต่บรรยากาศนี่เรียกว่าสุดยอดเลยทีเดียวเดี๋ยวก่อนที่เราจะรับประทานอาหารถามนิดนึงอ่ะถามพี่เจก่อนในฐานะหัวหน้าชุดพี่รู้สึกยังไงกับบ้านหลังนี้บ้านที่ชื่อว่าแม่วง
ถ้าเราทำในจุดนี้เราก็มีความ คือว่าห่วงใยมันนะ ความผูกพันมันมันมีมากแล้วอะ
อืมอืม
ที่เราดูแลชีวิตเขาอะ
มันเหมือนกับบ้านเราอะเนาะมันเป็นความรู้สึกว่าทุกคนก็รักบ้านในฐานะพวกเราเป็นคนเฝ้าบ้านหลังนี้อยากจะฝากแล้วก็บอกอะไรกับคนที่จะเข้ามาเยี่ยมเยียนบ้านหลังนี้บ้าง
ครับผม ผมก็อยากจะฝากฝังให้กับชาวบ้านที่อยู่รอบแนวเขตเนี่ยให้มีจิตสำนึกรัก
อืม
ในพื้นป่าของของเราเนี่ย
อืมอืม อืม
ให้มันคงอยู่และความสมบูรณ์ไปยันชั่วลูกชั่วหลานของเราอะ
อืม
ภายในอนาคตข้างหน้า
อืม
มันก็จะเป็นแหล่งเรียนรู้ศึกษาธรรมชาติหลายๆอย่างนะครับผมก็อยากจะให้ชาวบ้านหวงแหนตรงนี้ไว้
อืม อืมเพราะฉะนั้นอันเนี้ยคือความรักและความหวงแหน
ครับ
ที่อยากจะบอกว่าทุกคนต้องมีจิตสำนึกนะในแง่นักท่องเที่ยวก็เช่นเดียวกันไหม
ใช่ครับ
เข้ามา
เข้ามาแล้ว
เรามีขยงขยะอะไรเอากลับไป
มีขยะ เอานำกลับออกไปได้ยิ่งดีครับ
เอากลับออกไปตรงเนี้ยเราช่วยกันเล็กๆน้อยๆคนละไม้คนละมือแล้วทำให้มันดีที่สุดกันแล้วกันเนาะ
ครับผม
อ่ะโม้มาท่านนานกินยังไหม
กินแล้วครับผมก็หิวเหมือนกันหิวเหมือนกันเริ่มเลยครับ
เริ่มไหมนะ อ่ะมา เริ่มเริ่มเริ่มขออนุญาตพี่
โอเคขอบคุณมากครับ
ขออนุญาตครับพี่ คุณผู้ชมครับตอนนี้สิ่งที่เราได้เห็นกันอยู่ข้างหน้าขวางทางหมดแล้วไปต่อด้วยรถไม่ได้
ครับ
ซึ่งตรงนี้พี่ๆเขาหารือกันได้ความว่าไงครับพี่
ก็เดี๋ยวพี่เจตเดี๋ยวว่าจะไปที่โป่งตรงนี้ก่อนเสร็จแล้วก็ถ้าจะไปต้นยางก็ขยับไปอีก ไปตรงนี้ก็ประมาณเจ็ดร้อยไปตรงต้นยางก็มาอีกสองร้อยก็จะเป็นเก้าร้อยเมตร
อ่า
ก็จะมาเกือบเกือบกิโล
เดินเท้าประมาณร่วมๆโลนึง
ครับ
มาเลยคุณผู้ชมมามามาถึงแล้วจุดจุดนี้คือโป่งโป่งคืออะไรทำหน้าที่ยังไง
สัตว์เนี่ยจะมาใช้โป่งนะ
ครับ ฮะ
จริงๆแล้วดินตรงนี้มันจะมีความเค็มเสร็จแล้วเราสร้างโป่งเทียมหมายว่าเราต้องเอาเกลืออะไรมาทิ้งเสร็จแล้วเขาก็จะมาใช้ประโยชน์ตรงนี้ดินของโป่งนี่มันจะมีความเค็มมันจะมีเขาเรียกอะไรแร่ธาตุของมัน
ฮะ แร่ธาตุ อืมซึ่งโป่งสำคัญยังไงโป่ง เป็นสิ่งที่เมื่อสัตว์เล็กสัตว์น้อยมาหาสัตว์ใหญ่ก็จะมาตรงนี้
ใช่ครับ
ในขณะเดียวกันสัตว์ใหญ่ก็ต้องใช้โป่งเช่นเดียวกัน
ใช่ครับ
ในแง่ของการดำรงชีพแบบนี้นะฮะเพราะฉะนั้นมันก็จะทำให้สัตว์เนี่ยเขาอยู่ในอาณาเขตบริเวณนี้
ครับ
แต่ถ้าเกิดว่าโป่งเสื่อมโทรมและถ้าเกิดว่าเราไม่ทำเป็นโป่งเทียมแบบนี้สัตว์ก็จะต้องออกไปหาพื้นที่
ออกไปด้านนอก
ด้านนอก อันนี้ก็จะไปรบกวนแล้วนะวันนี้ครับทางพี่ๆเจ้าหน้าที่ก็คือมีภารกิจอย่างหนึ่งที่ต้องคอยดูแลพวกโป่งเหล่านี้
ครับ
ให้ยังคงมีแร่ธาตุเอาไว้เสมอ
ครับผม
พอตรงนี้มันสมบูรณ์ปุ๊บสัตว์เขาก็กลับมาในพื้นที่ตรงนี้
ใช่ครับ
แล้วเราสามารถที่จะแบบเห็นภาพพวกเขาได้ไหม อะไรฮะ
อันนี้เจ้าหน้าที่ได้ติดกล้องเอาไว้ครับดักถ่ายครับมีกล้องอยู่
อ๋อนี่มีกล้อง อันนี้เป็นของหน่วยงาน ดับเบิลยู ดับเบิลยู เอฟ ซึ่งเป็นองค์กรที่ดูแลเรื่องของสัตว์แล้วเขาก็จะมากู้ข้อมูล
มาเก็บข้อมูลเดือนละครั้ง
ฮะ เราก็ไปขอดูข้อมูลเขาได้ใช่ไหม
ได้เลยครับ
เดี๋ยวเอาภาพเหล่านี้ที่เขาบันทึกเอาไว้ตลอดหนึ่งเดือนเนี่ย เดี๋ยวเอามาให้คุณผู้ชมได้เห็นนะ คุณผู้ชมครับมาอีกหนึ่งจุดที่เรียกได้ว่าสำคัญมากๆเลยทีเดียวตรงนี้คืออะไรครับ
เขาเรียกว่าโป่งก็ได้ครับ
อ่า
แต่เขาเรียกว่าหนองก็ได้ตรงเนี้ยมันเย็น
อ่า
เขาจะมานอนเสร็จแล้วเขาก็จะมาชำระร่างกายเขา
อาบน้ำอาบน้ำเขาเนี่ย
หมายความว่าอ่าเหมือนเห็บอยู่ในตัวเขาก็จะมาดิ้นให้มันหลุดมั่งอะไรมั่งพวกเนี้ย
อ๋อมาเกิดกิ้งอยู่ตรงนี้
ครับ
นี่คือตัวอะไรฮะ
อันนี้คือหมูน่าจะเป็นหมู
น่าจะเป็นหมูป่าในขณะเดียวกันเขาก็สามารถที่จะลงไป
ลงน้ำได้ครับ
ตรงน้ำกินนงกินน้ำได้
ครับก็ยังเป็นทางแหวกพวกแหนยังเป็นช่องน้ำให้เห็นอยู่
ตอนนี้สิ่งที่เราเห็นร่องรอยแล้ว Big Five เราเจอแล้วช้าง
ครับผม
เราเจอแล้วเสือเรื่องกระทิงล่ะถ้ากระทิงเขาจะอยู่ละแวกนี้ไหม
เสือ กระทิงมันต้องไปข้างในนู่นนะ
เข้าข้างในลึกอีกหน่อย
อีกครึ่งคลองเลยถ้าจะไปถึงนะมัน
รถเราไปไม่ได้แล้ว
รถเราไปไม่ถึง
รถเราไปไม่ถึง
เวลาเราก็จำกัด
วัวแดงล่ะวัวแดง ก็อยู่ข้างในนู้นเหมือนกัน
ตอนนี้เขายังไม่ค่อยออกที่จะออกมาบ่อยก็เดือนอะไร ร้อนไฟไหม้หรือเขาจะมากินหญ้าระบัด
ไฟไหม้แล้วก็คือหลังหลังหน้าร้อน
ครับเขาจะมากินหญ้าระบัดอะไรพวกนี้
คือไฟป่าเนี่ยข้อดีของเขามันก็มีเหมือนกันเมื่อทำความสะอาดป่ามี
อ่า
พืชอีกตระกูลหนึ่งขึ้นมาก่อน
อ่าขึ้นมาเสร็จแล้วก็จะมาทดแทนพวกอาหารสัตว์
พอขึ้นมา พอปล่อยเขาไปสักพักหนึ่งไอ้พวกไม้ใหญ่มันก็จะเริ่มแตกหน่อกลับมา
ก็จะเริ่มแตกขึ้นมา
มันก็กลับมาเป็นป่าที่สมบูรณ์เหมือนเดิม
ครับ
คุณผู้ชมครับถึงแม้การเดินทางของผมในครั้งนี้จะไม่ได้เจอกับสัตว์ป่าแบบตัวเป็นๆตามที่คาดหวังเอาไว้แต่เหนือไปกว่านั้นครับผมสัมผัสได้ถึงความตั้งใจความมุ่งมั่นของพี่ๆเจ้าหน้าที่ที่ยังคงทำหน้าที่อนุรักษ์ผืนป่าเพื่อเหล่าสรรพสัตว์ทั้งหลายเอาไว้อย่างเต็มความสามารถให้ผืนป่าแห่งนี้ยังคงความอุดมสมบูรณ์ เอาละครับคุณผู้ชมครับหลังจากนี้ผมจะพาคุณผู้ชมไปพบกับอีกหนึ่งบุคคลสำคัญที่รออยู่ด้านนอกครับ คุณผู้ชมครับจังหวะดีมากๆเลยทีเดียวครับเราได้มีโอกาสเจอเจอกับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ครับท่านชยันสริมาศสวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีครับคุณจ๊อบครับ
ท่านผู้ว่าครับต้องบอกเลยว่าบรรยากาศดีมากๆเลยทีเดียวกับพื้นที่ตรงนี้ได้ยินเสียงนกเสียงต่างๆนานาเสียงน้ำมันคือความชุ่มฉ่ำชื่นใจเลยทีเดียวครับท่านครับ
ครับ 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 ขอเรียนว่าที่จริงจังหวัดนครสวรรค์นะครับจะขึ้นไปทางภาคเหนือนะครับก็ต้องผ่านนครสวรรค์หรือพอนึกถึงนครสวรรค์ก็นึกถึงปากน้ำโพก็คือมีแม่น้ำปิงวังยมน่านมารวมกันเราก็มีแหล่งน้ำสำคัญของประเทศที่เราเรียกว่าบึงบรเพชรเรายังมีอุทยานแห่งชาติแม่วงก็ถือว่าเป็นความภาคภูมิใจของชาวจังหวัดนครสวรรค์นะครับที่เรามีผืนป่าที่อุดมสมบูรณ์เป็นพื้นที่ต้นน้ำของลุ่มแม่น้ำสแกกรังนะครับซึ่งจะไหลไปรวมกับแม่น้ำปิงแล้วก็แม่น้ำเจ้าพระยาการที่ธรรมชาติป่ายังคงอยู่เนี่ยก็จะทำให้เราแน่ใจว่าเรายังมีน้ำเพียงพอแต่อย่างไรก็ตาม
ครับ อืม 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 อืม
การที่ผืนป่าถูกทำลายเนี่ยบางครั้งเกิดภาวะน้ำเยอะมีพายุมามากๆป่าก็ไม่สามารถที่จะซับน้ำได้ก็ทำให้เกิดภาวะน้ำท่วมขึ้นนะครับเพราะฉะนั้น
อืม อืมอืม
การอนุรักษ์ป่าไว้เนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญมากและนอกจากนี้นะครับปัจจุบันนี้ทางอุทยานแห่งชาตินะครับเราก็ได้มีกิจกรรมต่างๆที่จะรับนักท่องเที่ยวให้มีความสุขนะครับอย่างเช่นกิจกรรมการตั้งแคมป์หรือการนำรถ
อืม อืม อืม
camper car นะรถบ้านเข้ามานะการมาใช้ชีวิตอยู่ในป่าหรือมีกีฬาบางประเภทนะอย่างเช่นปัจจุบันเราก็มีการวิ่ง
อืม
trail วิ่งเข้าป่าเพื่อการสันทนาการการวิ่ง
อืม อืม
trail เนี่ยเป็นกีฬาในลักษณะของการอนุรักษ์ธรรมชาตินะครับแล้วก็ต่างประเทศเนี่ยให้ความสนใจเยอะ
ครับ อย่างวันนี้กิจกรรมที่ท่านทำนำร่องวันนี้กิจกรรมมีชื่อว่าอะไรเอ่ย
โครงการผู้ว่าพาเข้าป่าก็อยากจะให้ส่วนราชการก็ดีแล้วก็ภาคเอกชนที่อยู่ในคณะกรรมการพัฒนาจังหวัดได้สัมผัสกับ บรรยากาศนะครับก็เลยพา มาทำกิจกรรมในรอบนี้นะเราก็จะมาสำรวจพื้นที่วิ่งเทรลแล้วก็ถือโอกาสทดลองวิ่งกันในวันพรุ่งนี้ครับ
อืม ถ้าอย่างนั้นพรุ่งนี้ขออนุญาต ร่วมด้วยกิจกรรมนี้
ครับ
กี่โมงครับท่านผู้ว่าเริ่มตั้งแต่กี่โมงครับ
อ่าก็เห็นว่าตั้งแต่เจ็ดโมงเช้า
ตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าเป็นต้นไปคุณผู้ชมครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเรามาวิ่งเทรลร่วมกับท่านผู้ว่ากันดีกว่า
ครับ ครับ ครับผม
สนับสนุนโดย Royal Hill Golf Resort and Spa
มาทักทายกันหน่อยใครเป็นใครกันบ้างครับพี่ชื่ออะไรเอ่ย
สวัสดีครับผมอสประจำอำเภอแม่วงครับ
อ๋อพี่อสแม่วง
ผมเป็นเจ้าหน้าที่พละอำเภอแม่วง
อ่าเอาหัวนี้วิ่งฟิตเปี้ยเลย
ผมผมปลัดอาวุโสแม่วงครับ
เน่เน่ท่านประหลัดนะครับนี่ครับ
ครับ ผมเสรณีนินบนครับ เกษตรจังหวัดนครสวรรค์
ผมว่ามันเป็นบรรยากาศที่ดีมากนะแล้วก็กิจกรรมดีมากด้วยเรามาสันทนาการร่วมกันมาทำความรู้จักกันอะไรเงี้ยนะครับและในขณะเดียวกันได้มีโอกาสที่เราจะมาวิ่งหรือเดินท่ามกลางธรรมชาติแบบนี้เนาะ เขาบอกว่าทางชันเราให้ไปต่ำมันจะเกาะถนน อ้าว หัวหน้าไม่หัวหน้าหยุดอ่ะ
หอบหอบหอบ
พอ เฮ้ยตอนนี้คุณผู้ชม โอกาสดีแล้ว ระหว่างคณะเขากำลังศึกษาสนใจ เราต้องแซงช่วงนี้โอกาสดี เอาความรู้สึกพี่ธนิตเป็นไงรู้สึกกับกิจกรรมแบบนี้
หนึ่งเราได้ ออกจากออฟฟิศแล้วก็มาเห็นธรรมชาติ
ฮะ
แล้วก็รู้ว่าจริงๆในนครสวรรค์เรามีของดี
อืมที่สำคัญคือกิจกรรมแบบนี้มันได้ออกกำลังกายเดี๋ยวนะข้างหลังผมเนี่ยตอนนี้ไม่พูดไม่จากับใครเขาแย่ เจ้าภาพเจ้าภาพงานใหญ่เรื่องราวเป็นไงครับ
เออเรานี้เราก็มา กติกากิจกรรมวิ่งเทรลแต่ตอนนี้เป็นเดินเทรล
เดินก่อนนะเพราะทางมันชันเหลือเกิน
ครับครับแล้วก็มาสำรวจเส้นทางเพราะตอนนี้ทางจังหวัดมาปรับปรุงเส้นทางสถานที่จัดกิจกรรมในเขตตรงนี้นะเกิดความสะดวกสบายปลอดภัยยิ่งขึ้น
อ่าเพราะนั้นเรามาทำกิจกรรมอะไรกันก็ไม่ต้องห่วง สิ่งที่เราเห็นคือพอพระอาทิตย์เริ่มขึ้นมาสาดแสงส่องลงมาผ่านพวกทิวต้นไม้แบบนี้มันเป็นความสวยงามทางธรรมชาติซึ่ง การที่เราจะมาเดิน หรือวิ่ง กับกิจกรรมแบบนี้ ในบ้านหลังใหญ่หลังนี้ผมบอกเลยว่า สุดยอด พอมาถึงจุดจุดนี้ครับเป็นจุดชมวิวมออีหืดอยู่สูงเหนือระดับน้ำทะเลอยู่ที่สามร้อยสิบห้าเมตรซึ่งจากจุดนี้มองไปด้านล่างนี่เราจะเห็นลำน้ำแม่วง ไหลผ่านมากับเรื่องราวซึ่งต้องบอกเลยว่ามันเป็นการเกื้อกูลกันนะระหว่างคนกับป่าการทำกิจกรรมกับการรักษาพื้นที่ความสมดุลเพราะฉะนั้นในเมื่อถ้าเกิดว่าเรามาทำกิจกรรมแบบนี้เราก็จะรบกวนธรรมชาติให้น้อยที่สุดในขณะเดียวกันเราก็ให้ธรรมชาติเนี่ยดูแลเราให้มากที่สุดนั่นก็คือเรื่องราวของอากาศเรื่องราวของการผ่อนคลายณวันนี้ผมเชื่อว่าใครหลายๆคนเกิดโรคเครียดขึ้นมาซึ่งถ้าเกิดเวลาเรามีโรคเครียดแล้วเราได้มาเดินอย่างเงี้ยได้สูดลมหายใจแบบนี้รับอากาศดีๆเข้าไปในขณะเดียวกันได้มองเห็นสีเขียวได้อยู่กับธรรมชาติผมว่ามันก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เราผ่อนคลายความเครียดในชีวิตลงได้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมดีๆให้กับชีวิตของเรานั่นเองครับ ไปชมวิวเลยคุณผู้ชม คุณผู้ชมครับ บ้านหลังนี้คือการเกื้อกูลกันระหว่างชุมชนที่อยู่โดยรอบเรื่องราวของสรรพสัตว์ที่อาศัยอยู่ในพื้นที่บริเวณนี้เรื่องราวของความอุดมสมบูรณ์ที่ยังคงแผ่ขยายออกไปอย่างพื้นที่ด้านล่างทั้งหมดทั้งมวลเปรียบเสมือนเสาหลักที่ค้ำยันบ้านหลังนี้ให้ยังคงอุดมสมบูรณ์แบบนี้ตลอดไปและผมเชื่อมั่นเหลือเกินครับว่าความสมบูรณ์แบบนี้จะอยู่คู่กับเมืองไทยของเราไปตราบนานเท่านานเอาละและนี่คือบ้านแห่งความอบอุ่นครับบ้านแห่งการเกื้อกูลซึ่งกันและกันบ้านของความสุขที่พร้อมจะแบ่งปันให้กับคนทุกๆคน วันนี้เรื่องบ้านๆลาคุณผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ ตรงนี้เหมาะกับผมแล้วแค่นี้มาผมก็หมดแล้ว มันจะขึ้นไปอีกไกลไหมครับ
เหลืออีกนิดเดียว
อีกนิดเดียว
ความหวัง
ความหวังเลยเหลืออยู่นิดเดียวหัวหน้าผมเป็นไงหัวหน้า หัวหน้าไม่คุยด้วยเดินเท้าประมาณรวมๆโลนึง
ครับ
เอาโอเคถ้าอย่างนั้นไปคุณผู้ชมไปลุย
โอเค
ผมรอนี้
<laughs> ผมรอนี่
นะ ไปด้วย ต้องไปกับเขา อ๋อ
อมรินทร์ทีวี